ขั้นตอนที่ 1 คลิกไปที่หัวข้อเว็บของฉัน ขั้นตอนที่ 2 เลือกผู้ควบคุม ขั้นตอนที่ 3 เลือกผู้ใช้ ขั้นตอนที่ 4 เลือก Invite New เกี่ยวกับการเพิ่มผู้ดูแลเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ 5 Invite New กำหนดชื่อของผู้ดูแลเว็บไซต์เพิ่มเติม ขั้นตอนที่ 6 ใส่อีเมลและเลือกตำแหน่งในเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ 7 คือการตั้งค่าทั่วไป เช่น หัวข้อเว็บ คำโปรย เป็นต้น ขั้นตอนที่ 8 ตั้งค่าคีย์เวิร์ดคำค้นหา Search Engine การตั้งค่าหน้าเว็บไซต์เกี่ยวกับการเลือกเมนู โดยสังเกตจากภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้